หากเราพูดถึงการชุบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุบแหวน ชุบกำไลข้อมือ หรือชุบสร้อย ไม่เว้นแม้แต่แหวนเพชรที่เราแสนรักแสนหวงนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ผ่านการชุบมาแล้วทั้งนั้นค่ะ แต่เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะ เพราะหลายคนเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าแหวนหรือเครื่องประดับที่ผ่านการชุบนั้น คือของที่ถูกย้อมให้ดูใหม่ หรือปกปิดตำหนิ ปกปิดความเก่า หรือแม้แต่ปกปิดว่าของชิ้นนั้นๆข้างในคือของปลอม ทุกอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้น มีทั้งที่ถูกและที่เรายังเข้าใจผิดกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดร.ไดมอนด์จะมาไขข้อข้องใจที่ว่าทำไมแหวนหรือเครื่องประดับต้องชุบ แล้วชุบที่ว่านั้นชุบอะไรกันแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซื้อเพชรให้ได้เพชร The Series วันนี้ก็จะพาคุณไปรู้จักกับการชุบค่ะ เมื่อเราพูดถึงการชุบนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงลูกชุบที่เป็นขนมหวาน แต่ขอบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องนั้นนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการชุบ ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการผลิตเครื่องประดับค่ะ ในการผลิตเครื่องประดับนั้นเราก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือการผลิตเครื่องประดับที่เป็นของแท้ และเครื่องประดับที่เป็นของเทียม หรือเราเรียกกันว่าของปลอมนั่นเองค่ะ การชุบก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะ ของการผลิตเครื่องประดับ แล้ววันนี้เราก็จะไปชมในรายละเอียดกันว่าการชุบนั้นมีความสำคัญอย่างไรค่ะ
สำหรับการผลิตลักษณะแรกนั้นนะคะ จะผลิตเพื่อเลียนแบบค่ะ โดยตัวเรือนนั้นจะทำจากวัสดุราคาต่ำกว่าทอง ไม่ว่าจะเป็นทองแดง ทองเหลือง สังกะสี เงิน หรือสแตนเลสค่ะ โดยที่ช่างนั้นจะนำวัสดุเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการชุบ เพื่อเคลือบให้เครื่องประดับนั้นดูเหมือนงานทองแท้นั่นเองค่ะแบบที่2คือการชุบเครื่องประดับแท้ เช่น สร้อยทองแท้ ตัวเรือนแหวนเพชรที่ทำจากทองแท้ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดคำถามได้อีกค่ะว่า ถ้าเป็นของแท้แล้วทำไมยังต้องชุบ นั่นก็เพราะว่าทองคำธรรมชาติ แม้จะมีความแวววาว แต่ก็ยังไม่สวยเท่ากับโลหะตระกูล Platinum ที่วาวใสนั่นเองค่ะ
จากเรื่องของการชุบเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของวัสดุที่ใช้ทำตัวเรือนแหวนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นที่นิยมกันอยู่ 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือตัวเรือนที่ผลิตจากโลหะที่เป็นเงิน ทอง และ Platinum ค่ะ
สำหรับเงินนั้นนะคะ ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่มีราคาถูกที่สุดในการนำมาทำเป็นตัวเรือนค่ะ โดยจะมีลักษณะเฉพาะตัวคือเนื้อนุ่มจึงทำให้เสียรูปได้ง่าย เพราะฉะนั้นจึงไม่นิยมนำมาทำเป็นตัวเรือนของแหวนเพชรแท้ แต่มักจะนำมาใช้กับพลอยหรือเพชรรัสเซียที่ราคาไม่แพงค่ะ
และวัสดุอันดับ 2 ที่เรากำลังจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือทองค่ะ ทองคำนั้นถือเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการนำมาทำตัวเรือนเครื่องประดับนะคะ เนื่องจากว่ามีราคาไม่สูงมากและมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ก็คือมีความแข็งที่เพียงพอที่จะยึดเกาะเพชรได้ค่ะ โดยในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะมีทองให้เลือกกันทั้งหมด 3 เฉดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสีทองทองคำ ทองคำขาว และทองสีชมพู หรือบางคนเรียกว่านากนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนั้นก็จะเรียกว่า gold white gold และ pink gold นั่นเองค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีนั้นนะคะ ทองคำนั้นจะมีแต่สีเหลืองที่เราเรียกว่าโกล ตัวเรือนในสมัยก่อนนะคะ จึงเป็นสีทอง เนื้อสากและด้าน ธรรมชาติของทองเองนั้นนะคะ ก็จะมีเนื้อที่นิ่ม และก็เป็นรอยง่าย จึงมีการคิดค้นวิธีการผสมทองเข้ากับโลหะชนิดอื่น ที่มีความแข็งกว่า ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Platinum นิกเกิล หรือทองแดง เพื่อให้ทองนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น ต่อมามีคนคิดค้นการนำโลหะชนิดอื่นนะคะ มาผสมกับทอง เพื่อให้ได้ตัวเรือนที่มีสีอื่นๆมากขึ้น จนได้เป็นทองคำขาวและทองสีชมพูที่เราเห็นกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
และเราก็มาถึงโลหะชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Platinum ค่ะ มีความสับสนเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ว่าโลหะที่เรียกว่า Platinum กับทองคำขาวนั้นเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า สาเหตุก็เนื่องจากว่าหน้าตาของ Platinum กับทองคำขาวนั้น เมื่อผลิตขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับแล้ว มีหน้าตาเหมือนกันจนแยกไม่ออกทีเดียวค่ะ และถ้าหากคุณเปิดพจนานุกรมขึ้นมานะคะคำว่า Platinum เองก็แปลว่าทองขาวหรือว่าทองคำขาว นั่นก็ทำให้เกิดความสับสนหนักขึ้นไปอีกค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ Platinum ก็คือโลหะอีกตระกูลหนึ่งซึ่งมีความแข็งแรงทนทานและเหนียวมากกว่าทองคำดังนั้นหากคุณต้องการตัวเรือนของแหวนเพชรที่เป็น Platinum ขอให้ใช้คำทับศัพท์ไปเลยนะคะ ว่าคุณต้องการโลหะ Platinum อย่าเรียกว่าทองคำขาว เพราะว่าคนขายก็จะเกิดความสับสนและคิดว่าเป็น Whitegold ได้ค่ะ และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ดร.ไดมอนด์ก็ขอนำรายละเอียดของโลหะทั้ง 3 ประเภท มาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ โดยในการสั่งทำเครื่องประดับในแต่ละครั้งนะคะ เราก็ควรจะเลือกโลหะให้เหมาะสมกับประเภทของงานด้วยนะคะ ตัวเรือนที่เป็นเนื้อเงินนั้นเหมาะสมกับงานที่ไม่ได้เป็นเพชรแท้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลอยคุณภาพที่ไม่ได้สูงมากนัก หรือว่าเพชรรัสเซีย เพราะโลหะที่เป็นเนื้อเงินนั้นมีความแข็งแรงทนทานน้อย และไม่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนโลหะในตระกูลทองนั้นเหมาะสมที่จะนำมาทำเป็นเครื่องประดับเพชรค่ะ เนื่องจากว่าโลหะประเภทนี้สามารถหาซื้อได้ง่าย เป็นที่นิยมแล้วก็ค่าแรงไม่สูงมากค่ะ แต่ถ้าใครต้องการความทนทานถาวรในการสวมใส่ทุกวันนะคะ เราขอแนะนำโลหะที่เป็นตระกูล Platinum ค่ะ เพราะว่าเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงทนทานสูงนะคะ เหมาะกับการใช้งานทุกวัน ไม่ว่าจะใส่ไปเป็น 10 ปี โลหะตระกูล Platinum ก็จะยังคงรักษาเพชรของคุณให้อยู่กับตัวเรือนสวยงามแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการชุบตัวเรือนนั้นไม่ได้แปลว่าเครื่องประดับเป็นของปลอม แต่ว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนและกระบวนการสำคัญที่ทำให้แหวนของเรานั้นมีความคงทนถาวรและก็สวยงามมากขึ้นค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ถ้ามีคำถามที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโพสต์เอาไว้ได้ทาง Facebook Inbox หรือว่าทาง LINE แอดของเรา แล้วถ้าใครต้องการติดตามซื้อเพชรให้ได้เพชร The Series ก็สามารถกดติดตาม Subscribe YouTube Channel ของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ